สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เราก็กลับมาใน การ back test แล้วนะครับ ก็ใน ตามที่คลิปที่แล้วนะครับผมก็ยังสืบสานเจตนารมณ์เดิมนะครับก็คือถ้าเราใช้ EA นะเราเขียน บอทเทรดนะครับแล้วเราให้เทรด แทนเราเนี่ยนะเราจะเขียนยังไงนะซึ่งอันเนี้ยมันผมว่านอกจากเราจะได้บอทแล้วเนี่ยเรายังได้แผนการเทรดที่มีวินัยมากขึ้นด้วยนะครับ โอเคนะก็เราลองมาสมมุติก่อน <laughs> วันนี้มันเริ่มเป็นวันจันทร์นะครับนะเราจะให้ ใน time frame ที่ใหญ่นะซึ่งใหญ่ในที่นี้ผมก็กำหนดให้เป็น time frame M15 นะครับ เราอยากจะหา ดูว่า swing high มันอยู่ตรงไหนนะคือเราต้องการกำหนด dealing range ของเราก่อนนะครับ ผมก็จะเริ่มจากอย่างนี้ละกันนะว่า ในช่วงวันก่อนหน้านี้ในวันก่อนหน้านี้คือวันศุกร์ใช่ไหมครับนะแล้วก็บอกว่า1วันก่อนนะเราจะกำหนดให้1วันก็คือหลังจาก นิวยอร์ก เที่ยงคืนนะครับคือเริ่มต้นนะของซึ่งตอนนี้มัน daylight saving time ก็คือตรงช่วงนี้นะครับ โอเคแล้วก็ ตรงนี้นะครับ 11 โมงของเรานี่นะครับโอเคนะตัว EA ของผมก็จะต้องเริ่มตอนนี้นะว่าในช่วงที่เป็น high นะครับอีก swing high บนล่างเนี่ยนะครับใน 1 วันเราเห็นตรงไหนนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็จะกำหนดให้บอกว่า ให้ตรง high สุดของ เมื่อวานนี้นะครับนะเป็น ด้าน swing high นะครับเป็น high แล้วก็ low สุดของ low นะครับนะ โอเคก็จะเป็น swing low นะแต่ว่าทีนี้มันมีไส้ใช่ไหมผมก็เอาเนื้อแล้วกันนะ low ที่สุดตรงนี้นะครับนะเป็น swing low นะ โอเคแล้วก็จากตรง swing high กับ swing low เนี้ยนะครับ high สุดๆนะจริงๆมันมีตรงนี้ซึ่งเราได้กวาดมา นะครับ ผมก็จะกำหนดให้เป็น dealing range นะครับนะผมก็จะตี ชึบ อันนี้คือแบบ EA นะครับนะ EA ก็คือหมายความว่าไม่มี bias ใดๆทั้งสิ้นนะครับทุกๆอย่างต้องกำหนดเป็นตัวเลขได้นะโอเคเพราะฉะนั้นเราก็จะกำหนดได้พรีเมียมกับ เราก็จะได้ range ที่เป็นพรีเมียมกับตัว discount แล้วนะครับเนาะ ทีนี้เรามองกลับไปนะครับนะว่า ในที่ผ่านมาเนี้ยนะครับมันมีเกิดฟอร์มของ liquidity ตรงไหนขึ้นบ้างนะครับโอเคนะ ตรงที่เราเริ่มเทรดตรงนี้ใช่ไหมครับปึ๊บเราก็ มามองว่ามันมี liquidity ตรงไหนที่เกิดขึ้นบ้างนะซึ่ง ตอนแรกผมตั้งใจจะมอง time frame M15 แต่ผมว่าลองมอง time frame M5 แล้วกันเพราะว่า เวลาที่เรามองใน time frame เดียวมันก็จะซับซ้อนลดลงนะครับเนาะทีนี้เราจะมองจากตรงไหนนะครับตลาดเปิด 6 โมงเช้านะครับ 6 โมงเช้าเราหรือว่าตอน ทุ่มหนึ่งใช่ไหมครับผมก็จะตั้งไว้6โมงเช้าของเราตรงนี้นะ ตีห้า6โมงเช้าตรงไหน6โมงเช้าวันจันทร์ตรงนี้นะโอเคนะครับ ใน6โมงเช้านี้นะครับเราก็จะมองว่าตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับนะเอาผมก็ลองกำหนดเวลาคร่าวๆไว้ก่อนนะครับเราจะหา1คือราคาที่มันเท่ากันเป็น equal high นะครับนะแล้วก็ตัวที่ เป็น equal low นะครับนะ สมมติว่าผม coding เก่งมากเลยซึ่งผมก็ไม่เคยทำนะผมก็จะมองว่าตั้งแต่ เมื่อวานนี้นะครับนะตลาดได้สร้าง equal high equal low ใน M5 ตรงไหนบ้างหรือเปล่านะครับนะตึ๊ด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 นะเราก็เช็คแท่งเทียนไปนะซึ่งคงมีวิธี coding แหละนะ โอเคนะตรงไหนมีที่เป็น ราคาเป็นเท่ากันอ่ะตรงนี้ผมว่าเท่านะตรงนี้นะเพราะว่าราคาไงราคาเปิดปิดนะครับมันต่างกันไม่เยอะนะครับนะตรงนี้นะ equal high equal low นะครับ เนาะมัน ค่อนข้างจะ ได้อยู่นะครับนะผมลากมายาวๆเลยจนถึงตอนเที่ยงคืนนะเพราะว่าตรงนี้จะเป็นราคาที่เราใช้ reference นะครับโอเค นะแล้วก็ มองต่อนะครับมีไหม ตรงนี้ equal low มีไหมครับไม่มีนะ ผมว่าไม่เห็น equal low ตรงไหนนะครับใน ทองของเมื่อวานนี้นะครับ โอเค เนาะ ไม่มีนะโอเค อ่ะทีนี้เราก็มามองหา swing high swing low นะครับที่จะเป็น แนวรับแนวต้านก็แน่นอน high สุดก็คือตรงนี้นะครับแล้วก็ ตรงนี้เป็นอีกสวิงหนึ่งนะครับผมก็จะตีไว้นะสวิงแน่นอนนะพอเราดูหน้าตามันก็เป็นสวิงนะซึ่งก็อย่างเช่นเดียวกันครับว่าเราจะลากไปจนถึงหมดวันเลยนะครับนะก็ถึงเที่ยงคืนนะครับ แล้วก็ ตัว ไหนมีสวิงอีกนี่ swing low นะผมเอาที่เนื้อนะ โอเคนะครับ นี่นะครับสิ จนหมดวันตรงนี้นะครับโอเค แล้วก็ข้าง ล่างตรงนี้มีไหม equal ไม่มีสวิงนะตรงนี้พอจะสวิงได้ไหมก็บอกยากนิดหนึ่งนะตรงนี้เป็นอีก เป็นสวิง ไหม ก็โอเค ไม่เป็นไรนะถ้ามันไม่ชัดเราก็อาจจะกำหนดยากสักนิดหนึ่งนะครับนะ โอเค ทีนี้เราก็เริ่มมองหานะครับนะว่าราคามี ผ่าน liquidity ที่บอกไปบ้างแล้วหรือยังนะครับนะ ก็ ราคาตรงเนี้ยนะเห็นไหมครับว่าราคาได้ลงมาปุ๊บนะครับ ไม่ได้กลับขึ้นมาชัดเจนนะครับนะแล้วก็ ลงมาทางนี้ ก็กลับขึ้นมานี่ครับ นะผมขอ งงๆนิดนึงโอเคอ่ะก็ ตรงนี้ก็คือเป็นเนื้อใน time frame M15 นะครับนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็น swing low นะครับนะตรงนี้มี equal high เอ๊ะเป็น equal low นะครับ ก็ตรงสรุปว่าทองเนี่ยมันค่อนข้างจะแบบ ไม่ได้สร้าง สัญญาณอะไรที่ชัดเจนนะครับโอเคอ่ะเราก็มาดูกัน ในเมื่อตรงนี้นะครับไม่มีสัญญาณอะไรที่ชัดเจน แต่ตรงนี้เป็น swing low นะครับ swing low ในตั้งแต่ตอนไหนนะขอดู M15 อีกทีหนึ่ง นะอันนี้เราทำสดก็เลยอาจจะ ดูแล้วมันไม่ค่อย ต่อเนื่องนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะโอเค อ่ะนี่มันมีมาจากไหนเนี่ย <laughs> โอเคอ่ะ ตรงนี้จะเป็น swing low ใช่ไหมครับอ๋อใช่ ตรงนี้มันไม่ใช่ low ที่สุด แต่ว่าก็เป็น swing low ใน M5 ตรงนี้อ่ะโอเค ตอนนั้นผมพูดไปละจริงๆ เราควรจะเขียน mark เอาไว้เนาะ โอเคอ่ะ นะครับ ก็เพราะฉะนั้นถ้าเรา record ตรงนี้เป็น swing low ไว้จุดหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับนะเราก็อาจจะ ยังไม่ได้เห็น swing low อันใหม่นะครับ ที่ถูกกวาดไปนะครับ ในระบบก็อาจจะยังบันทึกเอาไว้อยู่เนาะโอเค นะแล้วก็ตรงนี้อยู่ใน P ดูใน discount ของ PD array นะครับนะอันนี้ผมก็ตัวอย่างที่อาจจะไม่สวยมากนะครับนะก็คือ ตรงนี้นะถ้าเรากำหนดว่า ราคามันลงมาที่ swing low นะครับนะ ใต้ swing low ซึ่งมันเคยลงมาหนึ่งรอบแล้วนะครับ แต่ว่าราคามันกลับขึ้นมาแบบ ค่อนข้างจะช้าๆนะครับ เพราะฉะนั้นเรายังไม่นับเนาะ โอเคตรงนี้จริงๆก็ผมมาตั้งใจว่าถ้ามันลงแดงต่อเนื่องนะ แดงแดงแดง แล้วก็เขียวชนะตรงนี้ปุ๊บนะครับ เราก็จะถือว่าตรงนี้เป็น order block นะครับ เราก็จะเป็นจุดให้เราเข้านะครับ เนาะแต่ตรงนี้มันไงมันลงมาคือ doji หนึ่งอันนะครับ ทันก็ตรงนี้นะเป็น แดงอีกทีแล้วก็เขียวเป็น doji ตรงนี้นะ แต่ว่าตรงนี้มันเราไม่สามารถ identify liquidity ได้นะครับอ้อแต่ว่าถ้ามาดูตรงนี้ก็มี equal low นะครับว่าตรงนี้อะไรมันลงปิดตรงนี้หนึ่งสองอ่ะผมก็ตั้ง equal low ตรงนี้อันหนึ่งแล้วกัน อ่ะโอเค เนาะเราก็ลากไป จนถึงตรงนี้นะครับ โอเคอ่ะ ทีนี้ราคาก็ไล่ขึ้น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 นะ ตรงนี้ก็ไม่มีจังหวะให้เทรดเลยนะ ตรงนี้ก็เริ่มมี equal high เกิดขึ้นมานะครับนะ ตรงนี้อาจจะเป็นสวิงใหญ่กว่าตรงนี้น่าจะเท่าเท่ากันนะครับ ผมจะ mark ตรงนี้ไว้นะ ให้คอมมัน mark แหละนะคือถ้าใครเขียนโค้ดให้มัน recognize ตรงนี้ได้นะครับนะผมว่าก็โอเคเลยนะโอเคแล้วเราก็หาจังหวะที่ราคาได้ลงมานะครับนะในตรงจุดที่ว่ามานะ ตรง equal low ตรงนี้โอเคทีนี้เราก็เห็นแล้วนะครับว่าตรงนี้ราคาอยู่ใน discount นะครับนะแล้วก็เกิด order block ขึ้นนะครับตรงนี้ ปิ้งก็คือราคาได้พุ่งเข้ามาหา liquidity นะก็คือตัว equal low ตรงนี้นะครับนะ พอลงมาหา liquidity เสร็จราคากลับขึ้นมาเป็นเนื้อปิดในจังหวะเดียวนะ ซึ่งผมพยายามจะให้คำนิยามตรงนี้นะ ก็คือ 1 อาจจะมีตัว imbalance ซึ่งผมอาจจะต้องไปเขียนโค้ดให้มัน recognize ตัว imbalance อีกทีหนึ่งแต่ว่าตัวเนี้ยนะครับ มันเป็นยังไง คือมันเขียวขึ้นใช่ไหมครับ ตัวไส้มันไม่ overlap กับตัว open เลยนะเห็นไหมครับ น้อยๆเห็นไส้มันไม่มีการ overlap กับ open เลยจนกระทั่งเนื้อปิดตรงนี้ปุ๊บนะครับนะพอเนื้อปิดตรงนี้ผมก็ต้องเข้า order pending เอาไว้นะครับ ที่ตรงนี้ นี่นะพอตรงนี้ปิดเหนือปุ๊บใช่ไหมครับ ผ่านมาก็ pending order เลย stop loss ก็ต้องเป็น ใต้ คือผมว่าโค้ดมันอาจจะซับซ้อนเกินไป ถ้าเราจะเขียนให้แบบไปถึงไส้นี้นะครับนะแต่ว่า อาจจะมาหาใต้ liquidity หรอหรือว่า คือตัว pin bar เนี่ยนะครับ เราบอกว่าไปให้ไกลสุดนะก็คือไส้เลยนะครับนะแล้วก็ถ้าเกิดตรงนี้เราอาจจะเห็น ว่าเป็นถ้ามันเอ็กข้างในได้ว่าเป็น pin bar เราไอ้แค่ครึ่งครึ่งไส้พอก็จะลดระยะ stop loss ไปได้นะครับ target นะครับก็คือเป็นไงพอเราได้กวาด liquidity ตรงนี้เราต้องหา liquidity ฝั่งตรงข้ามนะครับนะตรงนี้คือ equal high เดิมนะครับนะ ซึ่งจะอยู่ อันแรกเลยนะครับ อันเป็นอันแรกของอะไรของในพรีเมียมนะครับ แล้วก็ซึ่งราคามันโดนเบรก ผ่านไปแล้วนะครับนะ แต่ถ้าเรายังบอกว่ายังให้ระบบมันเมมอยู่ ตรงนี้ก็จะเป็น จุดออกของเราคือ liquidity ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับนะนี่คือ1นะ แล้วก็อัน ถ้าเกิดว่าเราบอกว่าอันนี้มันเคยผ่านมาแล้วมันไม่เป็น liquidity แล้ว นะครับ เราก็มาเอาอันใหม่ที่มันฟอร์มตัวขึ้นนะ ก็เป็น อันที่ 2 ตรงนี้นะครับนะก็อาจจะต้องไปเขียนโค้ดว่า ถ้า equal high แรกมันโดนผ่านมาแล้ว แล้วมันไม่เกิด เป็น order block นะครับนะแล้วก็เกิดอันใหม่ก็ให้ยึดอันใหม่แทนอย่างนี้นะ โอเคนะก็ได้ RR 1ต่อ1โอเค นะอ่ะอันนี้ก็จบนะครับนะอันนี้ใน วันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองไล่อย่างนี้ไปก่อนนะก็ถ้าใคร เขียนโค้ดให้ผมได้ผมขอบคุณมากเลยนะมาดูวันอังคารกันอีกวันหนึ่งแล้วกันอันนี้คือทองนะ ทองเนี่ย ในช่วง วันที่ผ่านมานะครับนะเรามี swing high คือตรงนี้นะครับที่หนึ่งนะ swing high นี่ โอเค นะครับ แล้วก็ swing low ของวันที่ผ่านมาใช่ไหมเอ๊ะไม่ใช่ถูกไหมเออถูกแล้วนะครับนะ ของ swing low ก็คือต้องก่อนเวลานี้ก่อนเวลา 11 นาฬิกาก็คือเที่ยงคืนนะครับนะ swing low ก็คือตรงนี้ยังไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ นี่คือใน M15 เนาะ แล้วก็ พอเราได้ swing high swing low เราก็ตั้งเหมือนเดิมครับ premium กับ discount นะครับ ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ โอเคนะ premium กับ discount แล้วเราก็ไปมองใน M5 ต่อปุ๊บโอเค มองใน M5 ต่อว่ามีไหมตั้งแต่ เมื่อวานนี้ตอนกลางวันนะครับนะมี equal high equal low form ตัวไหมที่ยังซิงซิงยังไม่ได้โดนกวาดอยู่นะครับนะ ก็เป็นไง ไม่มีนะครับนะเพราะฉะนั้น ไม่มีก็ ไม่มีนะโอเคนะก็ราคาก็ผ่านเวลาก็ผ่านมานะ swing high นะครับนะ equal high ตรงนี้เกือบเกือบจะมีนะเปิดปิดเปิดปิดอยู่ที่เดียวกันตรงนี้นะครับนะเปิดปิดเปิดปิดอยู่ที่เดียวกันตรงนี้นะครับ ก็อยู่ตรงนี้ นะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่ง อันนี้คือผมเอาแบบบางทีก็เอาไส้เอาเนื้อใช่ไหมผมก็ถ้าเขียนโปรแกรมก็ต้องให้ชัดก็เอาเนื้อไปเลย นะครับ เอาเนื้อล้วนๆนะครับนะไม่เอาไส้เลยนะ โอเค ตรงนี้มีไหม equal high equal low ตรงนี้เกิดขึ้นนะครับ equal high equal low นะอ๋อแต่ว่าตรงนี้คือเราได้เข้าตลาดมาตรงนี้ นะครับสองเป็น equal high equal low นะ โอเคนะตรงนี้ก็จะไม่ให้สัญญาณเทรดเลยใช่ไหมครับนะ ตรงนี้ equal high equal low ตรงนี้นะไม่มีสัญญาณเทรดเลยนะครับ ไหลลงอย่างเดียวเลยนะ มาตรงนี้ตรงนี้เป็น equal high equal low นะครับ ประมาณนี้ก็ใช้ได้นะผมว่านะใช้ได้โอเค อ่ะนี้เราก็หลุดจาก PD array เดิมไปแล้วนะครับนะอันนี้ก็คือเป็นปัญหาในโมเดลที่ผมคิดอยู่ว่าเออถ้ามันหลุดจาก PD array ไปแล้วจะเป็นยังไงนะ โอเค อ่ะเราก็ต้อง มวยวัดแล้วนะอาจตัว PD array อาจจะเป็นตัวเสริมแล้วกันนะครับ นะราคาก็ลงมานะทีนี้ตัว PD array ใหม่มันยัง ไม่ฟอร์มตัวนะเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าอาจจะเขียนให้มันยังไม่เทรดเนาะ ตรงนี้ equal high equal low ไหมนะมีไหม มันก็ไป add ไปนิดนึงนะครับนะเอาว่าไม่มีแล้วกันผมไม่เห็นเนื้อที่มันเท่าเท่ากันนะโอเคราคาก็ลงมาปุ๊บ ตรงนี้ นะตรงนี้เป็น order block หรือเปล่าตรงนี้นะครับอันนี้ เป็น order block หรือเปล่าตรงนี้ นะเรามีคำว่าเปิดนะครับปิดตรงนี้เปิดปิดแต่ตรงนี้มันมีการ overlap กันใช่ไหมครับเพราะว่าตรงนี้ พอเปิดตรงนี้แล้วไส้มันลงไปเกินเนื้อแล้วค่อยๆขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นผมว่า ถ้าเราจะนับก็ต้องนับตรงนี้นะครับนับตั้งแต่ตรง นี้ที่เป็น order block นะครับนะแต่ว่าเนื่องจากว่ามันไม่มี liquidity ให้เราเห็นข้างบนนี้ด้วยระบบของเรานะแต่ว่าถ้าเรามองอย่างนี้เราก็เห็นเป็น order block ชัดๆนั่นแหละนะครับนะแต่ว่าเราในนี้เราอาจจะไม่เทรดนะครับ เนาะ โอเค อ่ะไม่มีนะแต่ว่า ข้างล่างนี้ก็ ก็ไม่มีนะครับนะตรงนี้มี equal low นะครับนะแต่ว่าอาจจะหมดเวลาเทรดของเราแล้วนะครับนะเดี๋ยวผมลาก equal low ไปก่อนนะโอเค นะก็ตัวนี้นะครับนะลงมาใต้นี้แต่ว่า ราคาที่ขึ้นมาเป็นครับตรงนี้มัน ถ้าเรามองตรงแท่งนี้ใช่ไหมครับนะเพราะว่าตรงนี้มันยัง overlap เข้าไปกับราคาเปิดใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าก็เรามองเปิดที่แท่งนี้นะครับราคาลงมาที่ swing low นี้นะครับนะซึ่งตรงนี้ผมไม่รู้จะเขียนโค้ดยังไงเหมือนกันนะอันนี้ยากนิดนึงที่จะออกแบบนะครับแล้วก็ราคาตรงนี้ก็เป็นอะไรเป็น ปิดเนื้อตรงนี้ปิดเหนือตรงนี้นะครับเราก็เปิด order buy ตรงนี้นะ เปิด order buy ตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับอุ้ยทำไมไม่ไป order buy อุ้ย โอเค order buy ตรงนี้นะครับ นะ แล้วก็ stop loss ก็เหนือไส้นี้นะครับ แล้วก็ข้างบนนี้เรามองเห็น equal high equal low ไหมไม่เห็น นะครับนะ ตรงนี้มัน equal ไหมมันก็กึ่งๆนะตรงนี้ก็ไม่มีก็มาตรง order block นี้ที่เราสังเกตไว้นะครับนะว่าอาจจะใช่นะซึ่งตรงนี้อาจจะทำให้เราเขียนโปรแกรมยากนะเพราะเราไม่สามารถ recognize ตรงนี้ให้เป็น order block ได้นะครับนะเพราะว่าถ้าเราบอกว่า ตัว order block ต้องพุ่งเข้าไปหา liquidity นะแล้วก็กลับลงมาด้วยเนื้อปิดแบบ consecutive เลยคือต่อกันนะซึ่งตรงนี้มันจริงๆมันต่อไหมถ้าโดยคำนิยามที่ผมกำหนดเองตรงนี้มันก็ไม่นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าตรงนี้ ราคามันได้แบบขึ้นมา เนี่ยพอราคาตรงนี้ใช่ไหมครับราคานี้มันได้ขึ้นมา overlap กับตรงนี้นะผมก็เลยคิดว่ามันไม่ค่อยแข็งแรงในการที่มันจะลงมารวดเดียวแล้วเกิด ตัว imbalance อยู่นะครับอาจจะแบบในขาลงเนี่ยนะแต่ว่า ในขาขึ้นเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะกลับขึ้นมาหรือเปล่าเนาะโอเคเพราะฉะนั้นก็ ในอันนี้ ก็เป็นวันที่เรา EA ที่ผมเขียนอาจจะไม่ทำงานนะด้วยหลักการนี้นะครับนะก็ยังไงเดี๋ยว ทำ คลิปในวันถัดไปนะก็เดี๋ยวผมจะลองค่อยๆไล่นะเป็นทองบ้างนะครับนะเป็น index บ้างนะครับ ลองมาไล่ดูว่าถ้าเราเขียน EA อย่างนี้แล้วมันจะ work ไหมนะครับมันจะได้ อย่างที่เราคิดหรือเปล่านะครับเนาะ แต่ว่าถ้าเรา ไม่ได้อย่างที่เราคิดก็มันก็คือ ไม่ได้เนาะ <laughs> นะจะพูดทำไมใช่ไหมโอเคนะเดี๋ยวผมลองตีนิดหนึ่งถ้าเรามองว่าตรงนี้เป็น กลับตัวจริงนะครับ นะซึ่งมันก็ยังนะ แล้วก็นะก็ อย่ามา buy ตามผมนะตรงนี้นะผมก็แค่ mark เฉยๆผมก็ไม่ได้ buy ตรงนี้นะ แล้วก็ข้างบนนี้นะเป็น swing high นะเพราะฉะนั้น ตรงนี้ครับนะมากลับมาหาตัว order block ตรงนี้นะก็เป็นไปได้นะครับนะเป็น liquidity แรกก็คือราคากลับขึ้นมาหาใน PD array ที่เป็น order block นี้นะก็หวังว่ามันจะขึ้นนะแต่ว่าเราถูกนะแต่ว่าดูสักทรงแล้วมัน ยังไม่ค่อยไปอ่ะนะ โอเค นะโอเคนะครับก็เปลี่ยนสไตล์นะครับนะแต่ยังใช้หลักการเดิมนะครับนะก็คือ ดูเรื่องของ PD array นะครับหา imbalance ให้เข้านะครับนะแล้วก็ดูเรื่องของ order block นะครับว่าด้วยหลักการว่ามันกวาด imbalance ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับก็ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ